สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง Amin TV อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้มีทางลูกค้านะครับ Grab Express นะครับ ได้โพสต์ว่า iPhone 8 เครื่องพวกรับของ ปุ๊บ หายเลย นะครับ ก็คือเขาก็มีโพสต์นะครับแสนกว่าบาท Grab น่าจะชดใช้ให้นะครับ อันนี้มัน Grab มีประกันนะ แต่ประกันไม่ถึงแสนแน่นอน นะครับ มีประกันการส่งของนะครับอาจจะต้องติดต่อ แต่เรื่องของพวกนี้มันมีข้อมูลทั้งเรื่องของชื่อคนขับนะครับ ทะเบียนรถ อันนี้เฮียเซ็นเซอร์ไว้ทั้งหมดนะครับ ข้อมูลเดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปหาข้อมูลในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราไม่รู้ว่า ID เขาเป็น ID จริงหรือเปล่า หรือ ID เช่านะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าวงการไรเดอร์ก็น่าจะรู้นะครับ มันมีการเช่าซื้อ ID กันอยู่ นะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าเช่าซื้อยังไง ก็ให้ ID ไปหรือให้โทร คืออย่าง Grab เนี่ยมันจะมีการล็อกอินผ่านอีเมลนะครับก็ให้อีเมลไปเอาแล้วเงินล่ะที่เงินที่จะได้สมมติว่าเขาให้เงินมาเป็นแบบเครดิตอย่างเงี้ย เงินพวกนี้ก็จะเข้าบัญชีของเจ้าของ ID แหละครับ เจ้าของ ID ก็มีการโอนให้กับคนที่เช่าซื้อ ID การเช่าซื้อ ID เนี่ยจริงๆตามกฎระเบียบของ Grab เลยตามกฎระเบียบของบริษัทไรเดอร์ทั่วไป Delivery ทั่วไปเนี่ยมันผิดแน่นอนนะครับแต่ในเงื่อนไขของทั่วไปของตำรวจหรือของอะไรพวกนี้ถ้ามันมีการเขียน การเช่าซื้ออะไรทั่วไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ผิดอะไร แต่นะครับมันก็มีการผิดในรูปคือเขาจะจับอ่ะเขาก็จับแน่นอนสิ่งที่เขาจับแหมมันก็มีอยู่สองรูปแบบเนาะจับเจ้าของ ID กับจับคนที่เป็นคนเช่าซื้อ ID แน่นอนเจ้าของ ID อ่ะก็ต้องเสียเวลาเนาะเพราะชื่อเราอยู่ในนั้นเวลาทาง Grab ตามก็ต้องตามจากเจ้าของ ID นะครับ หรือถ้าทางเจ้าของที่คนเรียกเนี่ยเจ้าของ iPhone ตามเขาก็ต้องเอาข้อมูลตัวเนี้ย ไปแจ้งความกับตำรวจใช่ไหมครับพอแจ้งความเสร็จตำรวจก็ต้องเอาข้อมูลพวกนี้ไป search ในทางฐานระบบของตำรวจก็จะมีฐานระบบ บัญชีละ ทะเบียนราษฎร์นะครับแล้วก็เลขทะเบียนรถเนี่ยทางตำรวจก็ต้องส่งไปที่ขนส่งนะครับก็จะนำสืบถึงเจ้าของรถนะครับเป็นชื่อใครยังไงนะครับ สิ่งที่เฮียอยากจะเตือนเนาะคนที่ส่งของพวกราคาแพงๆพวกนี้เฮียอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใส่กล่อง พัสดุให้เรียบร้อยอย่าบอกเขาเลยว่าในนั้นมันคืออะไร นะครับก่อนที่จะส่งถ่ายรูป แพ็กเกจจิ้งของเราเวลาแพ็คถ่ายวิดีโอเรียบร้อยเวลาส่งกรุณาแบบมีกล้องวงจรปิดหรือถ่ายวิดีโอไว้ให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่ลูกค้าทางบอกไรเดอร์เลยก่อนที่ไรเดอร์จะไปส่งนะครับรบกวนไรเดอร์ถ่ายรูปพร้อม ลูกค้าให้ด้วยนะครับ คืออะไรเพราะว่าหนึ่งเป็นหลักฐานนะครับ หลักฐานว่ากล่องเนี่ยมันสมบูรณ์แบบนะครับ ก่อนที่จะไปถึงไรเดอร์นะครับ ปัญหานี้มันเกิดขึ้นในหลายครั้งหลายคราวมาก ก่อนหน้านี้ก็มีส่งโน้ตบุ๊กหายมีทั้งลาลามูฟก็มีนะครับ บัญชีเช่าซื้ออย่างเงี้ยแหละนะครับ ไปมีเช่ามาไอคนที่เป็นเจ้าของ ID ก็ต้องเสียเวลาตามหานะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ คุณต้องเสียเวลานะครับ คุณก็อาจจะได้เล็กๆน้อยๆอาทิตย์ละพันก็ว่ากันไปนะครับ แต่คุณต้องมาอาจจะถ้าจะเอาจริงๆอ่ะตามหลักแล้วเนาะถ้ามองในมุมกฎหมายก็อาจจะต้องไปฟ้องร้องเอาค่าเสียหายจากอะไรบริษัทได้ไหมเพราะบริษัทมีประกัน หรือจะไปฟ้องร้องเอากับเจ้าของ ID ไง ก็คือผมไม่รู้แหละเพราะเขาผมเรียกไอ้คนนี้มา ก็เป็นชื่อของคนเนี้ย แต่ผมไม่รู้เนี่ยไอ้คนที่มารับอ่ะมันคือคนอื่นหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้นะว่าเป็นการเช่าซื้อหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังตามตัวไม่ได้ว่า <laughs> iPhone 8 เครื่องอยู่ที่ไหน <coughs> เรื่องนี้เดี๋ยวก็นะครับตามกันต่อแล้วกันว่าจะไปถึงตอนไหน ก็มีหลายเพจนะครับ ตอนนี้ก็ออกทางข่าวแล้วนะครับ ทางเพจข่าวแล้วก็ทางเพจของไรเดอร์หลายๆเพจนะครับ ที่ก็มีการแชร์ออกไป เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ข้อมูลพวกนี้เดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครต้องการเอาข้อมูลจากลูกค้าคนนี้แชร์ให้แชร์จากลิงก์เขาเลยแล้วกันนะครับเฮียไม่อยากเปิดเผยตรงนี้เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับโอเคครับสวัสดีครับ